สำหรับในกลุ่ม M Class นะครับของ Isuzu ตัว Highlander นะครับขับ สอง ยกสูงก็จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ แม็กดีไซน์ออกแบบใหม่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับก็จะเด่นในเรื่องของคลิปนะฮะสีเงินนะฮะตรงบันไดข้างนี้เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ดูค่อนข้างจะหรูหราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนด้านท้ายครับก็จะเป็นไฟที่ออกแบบใหม่ครับเป็นระบบ clear lane นะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับสำหรับไฟ สาม แถวซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ที่เด่นชัดเพิ่มมากยิ่งขึ้นของ Isuzu D-Max นะครับรุ่นนี้เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็บันไดด้านหลังนะครับก็เชิงชายด้านล่างนะครับก็จะมีตัวสัญญาณเซ็นเซอร์จับให้นะครับกล้องพร้อมนะฮะสำหรับด้านหลังครับก็ดูแล้วลงตัวทีเดียวครับสำหรับการดีไซน์ใหม่ภายนอกครับ สำหรับภายในนะครับในรุ่น Highlander นะครับขับ สอง ยกสูงก็โอ้โหมาพร้อมทีเดียวนะครับสำหรับพวงมาลัยครับปรับเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าครับรุ่นในกลุ่ม M นะฮะของ Isuzu D-Max The One and Only นะครับก็มาพร้อมเครื่องยนต์ครับ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับที่แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับเกียร์ออโต้ แปด สปีด แล้วก็จอครับบอกถึงสถานะนะครับจากกล้อง เอ ดา ขยับมาตรฐานเพิ่มมากขึ้นอีก สี่ ฟังก์ชันนะครับโดยเฉพาะกับมุมมองด้านหน้าของตัวรถนะครับเพื่อที่จะได้ดูกะระยะอะไรต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น